สวัสดีชาวโลกนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปทำงานกันนะคะ หน้าสดก็จะประมาณนี้นะคะ ปกติถ้าถ่ายวิดีโอก็จะใช้แอปของ IG ช่วยในการถ่ายนะคะ แล้วก็จะสวยได้แค่1นาทีนะคะ อันนี้ก็คือความจริงอันโหดร้ายนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่กันแดดก่อนนะคะ ก็คือครีมรองพื้น ปกติก็จะคนทั่วไปก็จะใช้เซรั่มหรือว่าครีมบำรุงหน้าไปก่อนนะคะ อันนี้จะใช้ของเซวานะคะ ของคุณวุ้นเส้นนะคะ ก็มีรุ่นน้องแนะนำมานะคะ ทาไปเยอะๆเลยค่ะ ถ้าคนขี้เหนียวถ้าทาน้อยมันก็จะไม่ได้ผลนะคะ ในการบำรุงหน้านะคะ อันนี้เราจะแต่งแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ก็สุขสันต์วันปิดเทอมนะคะสำหรับเด็กน้อยทุกคน และก็คุณครูก็จะมีเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ เมื่อเราลงครีมบำรุงไปแล้วนะคะ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ กันแดดใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เป็นกันแดดผสมรองพื้นด้วยก็จะทำให้ปรับผิวให้มันขาวขึ้นนะคะ นี่ กันแดดนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแม้แต่เราไม่ได้ออกจากบ้านเราอยู่ใต้แสงไฟมันก็มีรังสี UV จากหลอดไฟนะคะ จากแสงไฟด้วยนะคะ ปกติถ้ากิ๊กแต่งหน้าก็จะไปแต่งที่โรงเรียนแล้วก็จะใช้กระจกในการแต่งนะคะ เมื่อกี้เรามองผ่านกล้องมันก็จะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ทาไปเลยนะคะ กิ๊กไม่ค่อย ตะหนี่เรื่องเครื่องแต่งตัวนะคะ ครีม ถ้าอยากสวยก็ต้องใช้ครีมดีๆที่มีคุณภาพนะคะ อันนี้งบกิ๊กก็ยังไม่ถึงที่จะใช้ครีมที่มีคุณภาพสูงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าของที่ดีเนี่ย ถึงแม้จะราคาสูงก็ไม่ถือว่าแพงนะคะ เพราะว่าเราซื้อที่คุณภาพของมัน แต่ว่าถ้าเป็นครีมราคาต่ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณภาพไม่ดี ก็ถือว่าแพงนะคะ ปกติเคยใช้เครื่องสำอาง ที่ติดท็อป1ใน5ของโลกมาแล้วนะคะ ของ Artistry เนาะ แต่ของไทยก็ไม่รู้สึกว่าแพงนะคะ เพราะเราซื้อที่คุณภาพของมันนะคะ ส่วนมากกิ๊กก็จะกะไม่ถูกแล้วก็ครีมมันก็จะเหลืออย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่เสียดายค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดทิ้งไปเลยนะคะ แป้งก็จะใช้แป้งของเจ้านางของ คุณปรางใช่ไหมคะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าแป้งเจ้านางเนี่ยจะติดผิวดีมาก มันจะไม่หลุดเหมือนแป้งอันอื่นนะคะ เคยเห็นคลิปที่เขาแต่งหน้านางรำเขาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเจ้านางหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีหลายแบบนะคะ แล้วแป้งก็มีหลายเบอร์ด้วยนะคะ จะมีของคนที่ผิวขาว ผิวขาวเหลือง แล้วก็ผิวสองสีนะคะ ถ้าของจริงก็จะราคาประมาณ200กว่าบาทขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อที่ร้าน แก้มใสมานะคะ เคยสั่งมาจากใน Shopee แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ของจริงมา เพราะว่าเราไปเลือกราคาถูกก็จะได้ของปลอมมานะคะ เดี๋ยวนี้ของปลอมมันก็มีเยอะ เราก็ต้องระวังในการซื้อด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอทาแป้งเสร็จเนาะ ช่วงปิดเทอมหน้าตาก็ไม่ค่อยมีสิวอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องกดดันอะไรนะคะ สิวก็เกิดจากความกังวลเหมือนกันเนาะ <laughs> หลังจากลงแป้งเสร็จเราก็จะมาลงตานะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านแก้มใส จะเป็นโทนน้ำตาล แต่ว่าเราชอบสีทอง เราบอกว่าอยากได้สีทอง เขาก็แนะนำโทนน้ำตาลมานะคะ การแต่งหน้ามันก็เหมือนการระบายสี มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ลองนึกถึงการระบายสีของเราว่าทำยังไงให้มันแมทช์กันนะคะ เราก็จะทาสีน้ำตาลอ่อนลงไปก่อน จากนั้นก็ทาสีน้ำตาลเข้มลงไปตรงขอบตานะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งอัดเพลงปลายฟ้าไปนะ อัดเพลงอะไรก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอเขาร้องเสียงสูงแข่งกันมันก็ตลกดี ก็เลยเอามาร้อง นี่เรางานตาของเราก็ได้แล้ว รู้สึกว่ากล้องของเรามันจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ในห้องที่แสงไฟมีแค่ดวงเดียวเนาะ ปกตินะคะ สมัยเรียนกิ๊กไม่แต่งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าชอบหน้าที่เป็นธรรมชาติเนาะ แต่ว่าเรามีโอกาสได้ไปทำงานกับครูโคนนะคะ ขายเครื่องสำอาง นวดหน้า พอกโคลนขัดผิวอย่างนี้เราก็ได้แต่งหน้าทุกวันค่ะ พอเรามาทำงานจริงๆ เราก็มาเป็นครูแล้วก็ถ้าไม่แต่งมันก็เหมือนไม่สบายเหมือนคนป่วยอะค่ะ ก็เลยติดเสพติดการแต่งหน้านะคะ ต่อไปเรามาเขียนคิ้วเราก็จะต้องหวีคิ้วก่อนเนาะ ก็จะใช้ของซาชิใช่ไหมคะ อย่างที่แนะนำไปว่าซื้อมาจาก Mark 4 นะคะ นี่เนาะมันก็ง่ายๆ อันนี้ที่ชอบใช้เบอร์ 02 มันจะเป็นสีน้ำตาลที่มันจะต้องคล้ายหรือเหมือนกับสีผมของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มันเด่นเกินไปนะคะ เขียนคิ้วเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยไป เขาเรียกว่าสักคิ้วมานะคะ แต่ก็มันก็เริ่มจางไปแล้วก็เขียนเพิ่มมันก็จะสวยขึ้นนะคะ เราก็จะขีดจากฐานด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ขีดกรอบด้านบน รู้สึกว่าช่วงนี้อ้วนนะคะ เมื่อก่อนน้ำหนักแค่ 45 นะคะ แต่พอไปอยู่ที่โรงพยาบาลเดือนกว่าก็น้ำหนักเพิ่มมา 10 กิโลนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรก็กินอย่างเดียวนะคะ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า สมัยนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ ที่ช่วยเสริมความงามให้กับเรานะคะ เราต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ดี แล้วเราก็จะยังคงเยาว์วัยนะคะ แม้ว่าเราจะอายุมากแล้ว เรื่องจิตใจก็สำคัญค่ะ ถ้าจิตใจเราไม่เครียดไม่กังวลอะไร มันก็ส่งผลให้ร่างกายและก็ หน้าตาเราก็จะสดใสนะคะ แต่ว่าถ้าจิตใจของเรามีความทุกข์ความเศร้าหมอง หน้าตาเราก็จะอมทุกข์นะคะ มันก็จะดูไม่มีสง่าราศีเนาะ การที่เราจะดูแลตัวเองก็ต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจด้วยนะคะ ร่างกายเรายังต้องอาบน้ำทุกวันเลยนะคะ จิตใจเราก็จะต้องชำระล้าง ให้จิตใจผ่องใส เป็นจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยหลักธรรมอยู่เสมอนะคะ ปกติถ้ากิ๊กไปโรงเรียนก็จะไปแต่งหน้าที่โรงเรียนแล้วก็ฟังธรรมไปด้วยนะคะ ฟังธรรมะของปกติก็จะฟังของท่านวชิระเมธีนะคะ คือท่านเป็นพระที่เป็นหนอนหนังสือนะคะ ท่านก็จะมีความรู้มีประสบการณ์ที่ แน่นมากนะคะ พอเราฟังแล้วเราสามารถเอาไปใช้ต่อยอดเอาไปสอนนักเรียนได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะกังวลว่า เอ้ย เขียนคิ้วไม่เท่ากันอย่างนี้เนาะ เราไม่ต้องไปคิดมากนะคะ การแต่งหน้าของเราในจุดเริ่มต้นอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าสวยแบบแปลกๆ สวยแบบ ตลก แต่งหน้าไม่เป็นแล้วยังอยากจะแต่งอีกอย่างนี้เนาะ แต่ว่า ร่างกายของเราสองฝั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่ากันนะคะ อย่างเช่นแขนเราข้างไหนใช้งานเยอะมันก็จะต้องมีกล้ามเนื้อเยอะกว่าใช่ไหม คิ้วของเรามันก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากันอยู่ตลอดเนาะ บางทีความไม่เป๊ะมันก็เป็นศิลปะ มันก็เป็น ความงาม ความเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เราอย่ากังวลนะคะ ไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นนะคะ มีแต่เรานี่แหละค่ะสนใจตัวเอง มากที่สุดในโลกแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นแก้มนะคะ อันนี้ไปเจอที่เซเว่นมา ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นผงให้ปัดเลย แต่ความจริงมันเป็นน้ำ ก็ตอนแรกก็แอบกังวลอยู่ว่ามันจะใช้งานยากหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ยากเลยค่ะ เราก็จิ้มไปเลย จมูกเล็กน้อยนะคะ ให้มันแบบขึ้นไปด้านบนเนาะ นี่นี่นี่ แล้วก็แตะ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  นี่นะมันก็จะเลิศเลิศ กล้องมันจะมืดๆนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะ เสร็จแล้ว เราก็จะทาลิปนะคะ ลิปกิ๊กจะใช้เบอร์ 01 นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากมาร์คโปเหมือนกัน มันก็จะไม่เข้มมาก เป็นสีแบบนูดๆเนาะ เด็กๆก็จะชอบนะคะ เวลาเราแต่งหน้าแล้วก็มันก็ดูสดใสเนาะ เด็กก็จะชอบบอกว่าครูสวยจังเลย แต่เขาก็บอกว่าครูทุกคนในโรงเรียนอะสวยเนาะ เด็กก็อยากเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ก็เลย แต่ก็สวยจริงนะคะ ทุกคนสวยในแบบของตัวเองเนาะ <laughs> มีคำกล่าวว่าอย่าแต่งหน้าในที่สาธารณะเนาะ มันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งอีเนาะ แต่กิ๊กเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ ที่แต่งหน้าตรงขัวเหล็กที่เชียงใหม่เลยนะคะ เขาบอกว่า มันไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นเงี้ย แล้วเขาทำทุกอย่างแบบอิสระมากเลย มันก็จริงนะคะ บางทีเราก็คิดมากว่าคนอื่นจะมองเรายังไงเนาะ แต่ความจริงแล้วทุกคนก็จะกลับไปนึกถึงตัวเอง ไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นจริงๆนะ แม้แต่บางทีเราใส่รองเท้าขาดไปอ่ะ คนที่เดินผ่านเราเขาก็ไม่ได้สังเกต ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเราใส่รองเท้าขาด มีแต่ตัวเราที่กังวลไปเองนะคะ ว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีเนาะ ฉะนั้นเราก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ คนดีก็คือไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ อย่าไปคิดมากเนาะ อ่ะ ต่อไปเรามาเซ็ตผมกัน กล้องมันจะมืดๆนะคะ ไปสนใจมันค่ะ นี่นะคะ ความจริงกิ๊กปล่อยผม